ก็ ก็สวัสดีนะครับ นี่คือ ชุด ที่เราซื้อไปนะครับ ชุดว่ายน้ำเด็กชายทั้งหญิงบริสุทธิ์แคน ยู วี บวกนะครับ นะครับ อันเนี้ยมาก่อนเลยนะ เนี่ย ผู้ขายกำลังรอ ผู้ขาย กำลังรอให้ขนส่งเข้าไปรับสินค้า ผู้ขายจะส่ง ส่งสินค้าไปยังผู้ให้บริการขนส่ง ภายในวันที่ สิบแปด เดือนสี่ กรุณาเงินสดให้พร้อม พร้อมพนักงานขนส่งแล้ว ยืนยันการสินค้าและเมื่อได้รับพัสดุแล้ว เช็คเงินเรียบร้อยแล้วเท่านั้น อันนี้ส่งก่อนเลย ตอนแรกอันนี้สั่งทีหลังนะเนี่ย อันนี้จะได้ ภายในวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้แหละ แต่ว่า ต้องดูก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละนะ นี่คือประมาณนี้นะ นะครับ อันนี้น่าจะมาก่อนนะครับ อืม นะประมาณนี้เลย ให้บริการส่งนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ